น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมตอนนี้ได้ฉายาใหม่แล้วนะครับเป็นเจ้าแม่เรตติ้งของประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าเธอจะไปออกรายการไหนหรือว่าไปโชว์ตัวที่ไหนนะครับกระแสของเธอก็ฮอตมาแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับที่เธอไปออกรายการไม่ปลดหนี้เสี่ยงโชคนะครับผมยอดวิวทางช่อง YouTube Workpoint Official นะครับผมก็ทะยานขึ้นสู่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน วิวนะครับถือว่าวิวเยอะมากๆและคนชมไลฟ์สดในตอนนั้นตอนที่น้องอุ๋งอิ๋งออกมาแล้วคอมเมนต์คือเยอะมากๆรัวรัวรัวเลยนี่นะครับผมก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเธอคือเจ้าแม่เรตติ้งของวงการของเมืองไทยในตอนนี้เลยนะครับและเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับเธอก็ได้ไป รับเชิญบนเวทีประถมบันเทิงศิลป์นะครับโดยมีทางบอสโจแล้วก็เป็นพระเอกนางเอกของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ไปร่วมรับเชิญบนมินิคอนเสิร์ตของประถมบันเทิงศิลป์นะครับที่หมอชิดสองนะครับ และในไลฟ์สดของประถมบันเทิงศิลป์วันนั้นนะครับผมยอดวิวทะยานขึ้นเกือบ สามแสน วิวแล้วนะครับในตอนนี้คือ สองแสนเก้าหมื่น วิวโอ้โหถือว่าเยอะมากๆและแฟนคลับหน้าเวทีวันนั้นนะครับผมทั้งแฟนคลับของปฐมบันเทิงศิลป์เองแล้วก็แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็คือว่ามาอย่างหนาแน่นมากๆแล้วก็ทำให้ไลฟ์สดของประถมบันเทิงศิลป์ในวันนั้นนะครับผมวิดีโอคือยอดวิดีโอคือเยอะมากๆคนเข้าชมเกือบ สามแสน คนถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับเพราะว่าไลฟ์สดประมาณห้าชั่วโมงอะครับ ถือว่าไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวครับและอีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้ก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่อีกแล้วครับนั่นก็คือออกรายการโต๊ะหนูแหม่มนะครับทางช่อง Workpoint อีกแล้วครับรายการโต๊ะหนูแหม่มของพี่หนูแหม่มนะครับเมื่อวานนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาในช่อง YouTube นะครับ Workpoint Official นะครับผมสำหรับรายการโต๊ะหนูแหม่ม อี พี ที่ สี่ร้อยสิบ นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเพชรน้ำเอกของวงการหมอลำนะครับผมในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองห้าหกหก นะครับยอดวิวตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นสองพัน กว่าวิวนะครับผมถือว่าทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะถือว่ายอดวิวเยอะมากๆเลยนะถ้าเทียบกับวิวแบบว่าวิวอื่นๆอ่ะถือว่าวิวเนี้ยคือขึ้นเยอะมากแล้วล่าสุดนะครับอยู่ทางหน้าเพจหน้า Facebook ของโต๊ะหนูแหม่มนะครับผมยอดวิวก็คือยอดวิวของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับที่ไปออกรายการกับบอสโจนะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน วิวโอ้โหถือว่าเยอะมากๆสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นะครับเรียกได้ว่าสร้างกระแสเป็นที่ฮือฮามากแล้วเธอตั้งแต่เธอเข้ามาสู่วงการหมอลำนะครับเธอก็ได้สร้างตำนานบทใหม่หรือว่าได้สร้างความเซอร์ไพรส์สร้างเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ใหม่ให้กับวงการหมอลำอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็ คลิปวันแรกที่เธอมาออดิชั่นก็ทะลุเกือบ สาม ล้านวิวแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นมาไม่ว่าช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าช่อง YouTube อื่นๆ ที่ทำข่าวหรือทำคอนเทนต์เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ช่องนั้นก็จะกลายเป็นกระแสแล้วก็มียอดวิวเพิ่มขึ้นแบบว่า หลายเท่าเลยนะ อย่างช่องของผมช่องเล็กๆเหมือนกัน ถ้าพูดข่าวหรือว่าทำข่าวทำคลิปน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย เห็นว่ายอดวิวคือแบบว่ายอดวิวขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ และก็หลังจากนั้นนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ปล่อยเพลงนะครับผม เพลงใหม่ออกมาหลายเพลงแล้วเนาะตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่ในวงการเข้ามาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมีประมาณเกือบสิบผลงานเพลงแล้วแล้วยอดวิวนะครับผลงานเพลงแรกนะครับหอบฝันมาหลังฮ้านก็ทะยานขึ้น ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ล้านวิวแล้วนะครับในตอนนี้เนาะไม่ธรรมดาจริงๆเลยสำหรับสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเธอเป็นเจ้าแม่แฮชแท็กหนึ่งในมาแรงประเทศไทยในตอนนี้เลยแทบไม่มีใครทำได้นะเอาจริงๆใครที่จะมาทำสถิติแบบว่าปล่อยเพลงไหนออกมาแล้วก็ติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงในช่อง YouTube ประเทศไทยเกือบทุกคลิปขนาดนี้ผมยังไม่เคยเห็นนะ แล้วก็ยอดวิวปังมากๆแล้วหลังๆเธอไปออกรายการไหนหรือว่าเธอไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนกระแสของรายการนั้นหรือว่าคอนเสิร์ตตรงนั้นน่ะ ไม่ว่าจะไปแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนคนชมนะครับทุบสถิติหน้าเวทีอย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นได้ว่าเมื่อในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงถือว่ากระแสนะครับมาแรงเป็นอันดับหนึ่งของวงการหมอลำเลยนะครับกระแสมาแรงเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งกระแสมาแรงแบบก้าวกระโดดและเรามารอดูกันว่าฤดูกาลหน้านะครับผมสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทางนายห้างโจเองเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่า ทุ่มงบนะครับมากที่สุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็เสริมทัพพระเอกนางเอกแล้วก็แดนเซอร์มากที่สุดตั้งแต่ตั้งวงมานะครับผมเชื่อว่าฤดูกาลต่อไปสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะต้องยิ่งใหญ่อลังการมากๆแน่ๆหลังจากที่ปกตินะครับผมมาตรฐานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยทำมาตรฐานไว้ดีต่อเนื่องทุกๆปีอยู่แล้วแล้วก็มาตรฐานดีขึ้นทุกๆปีและยิ่งมาแบบนี้เรามาเห็นแล้วว่าทุ่มงบเยอะขนาดนี้แล้วก็เสริมทัพพระเอกนางเอกแล้วก็แดนเซอร์เยอะขนาดนี้และก็ได้ตัวชูโรงใหม่อย่างน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยที่มาเสริมทัพตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วและฤดูกาลนี้ก็เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วก็คือมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาแบบว่าเยอะมากๆแล้วคนรู้จักน้องอุ๋งอิ๋งทั่วประเทศไทยแล้วเนี่ยฤดูกาลหน้ามาจับตามองกันเลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะ มีกระแสหรือว่าจะทำออกมาได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน และยังมีอีกอย่างหนึ่งนะที่มารอชมกันก็คือสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ก็คือเป็นวงคอนเสิร์ตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่แยกออกมาจากวงใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีรถแห่อีกสองคันแล้วก็ยังมีค่ายเพลงนะครับค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด โอ้โหเรียกได้ว่าตอนนี้อาณาจักรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าเขาเรียกว่าองค์กรองค์กรนี้ โตขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเข้ามานะครับก็ปฏิเสธไม่ได้เลยในตอนนี้ว่าเธอคือสาวน้อยมหัศจรรย์ ที่ตอนนี้นะครับหาตัวจับยากเอางี้เลย และมารอดูกันว่า ในวันที่ สิบห้า กันยายนนะครับที่ทางรายการ รายการหมอลำไอดอลนะครับทางช่อง Workpoint ที่น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจนะครับได้ไปร่วมเป็นคณะกรรมการนะครับของทางหมอลำไอดอลนะครับผมจะเป็นยังไงน้องอุ๋งอิ๋งจะโชว์ skill อะไรให้เราได้แบบว่าทึ่งหรือว่าตกใจอีกรอชมความสามารถของเด็กคนนี้ได้เลยผมเชื่อว่าความสามารถของเธอเท่าที่เราเห็นมาในช่วง ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ยความสามารถของเธอเรียกได้ว่าความสามารถเยอะมากล้นมากๆแล้วก็เก่งมากๆแล้วแต่เชื่อว่าความสามารถที่เรายังไม่เคยเห็นหรือว่ามุมที่เรายังไม่เคยเห็นเนี่ยน้องต้องมีมากอีกกว่านี้แน่นอนครับมารอชมรอเชียร์แล้วก็รอให้กำลังใจสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้กันเลยครับว่าเธอนั้นจะสร้างปรากฏการณ์อะไรให้พวกเราได้ตะลึงให้พวกเราได้ประหลาดใจอีกเชื่อว่าเด็กคนนี้แหละครับอนาคตไกลมากแน่นอนเธอจะต้องนำพาวงการหมอลำหรือว่านำพาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยดังออกไปนอกประเทศได้คือเขาเรียกว่า go inter ได้อย่างแน่นอนครับและกระแสของเธอในฤดูกาลหน้านะครับผมคิดว่าจะต้องเพิ่มขึ้นทวีคูณมากกว่านี้อีกแน่นอนครับผมอ่ะส่งกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็สมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจให้วงหมอลำทุกๆวงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวงหมอลำที่อยู่มานานแล้วแล้วก็เป็นวงหมอลำที่เปิดใหม่ผมเชื่อว่าปีที่แล้วปีนี้แล้วก็ปีหน้าปีต่อๆไปจะต้องเป็นปีทองของหมอลำแน่นอนครับวงการหมอลำจะต้องเป็นวงการเขาเรียกว่าวงการหมอลำจะต้อง รุ่งเรืองกว่านี้แน่นอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราเห็นจากศิลปินรุ่นใหม่นะครับผมศิลปินที่เพิ่งเข้ามาอยู่วงการแล้วก็เป็นศิลปินล้วนแต่มีเขาเรียกว่าศิลปินรุ่นใหม่ที่มากประสบการณ์แล้วก็มากความสามารถเนี่ยมาเสริมทัพให้หลายๆคณะเลยทำให้ผมเชื่อว่าหมอลำจะต้องโด่งดังไปมากกว่านี้แล้วก็หมอลำจะเขาเรียกว่าอยู่คู่กับเมืองไทยไปตลอดกาลเลยครับผมอ่าอ่ะให้กำลังใจหมอลำทุกๆวงเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ